สวัสดีครับ ผมชื่อนาย ธนะศักดิ์ กิตติจินดาวงศ์ครับ รหัสนักศึกษา 634104055 หมู่เรียน 63/31 ครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเพลงของผมนะครับ เป็นเพลงที่สองนะครับ ชื่อแบบว่าเพลง Sad Day นะครับ อยู่ในคีย์ minor นะครับ ก็ผมก็จะมาพูดถึงแบบว่าแรงบันดาลใจหรือแบบสิ่งที่ทำให้ผมมาสร้างเพลงนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็เรื่องของผมมันมีอยู่ว่ามันมีวันหนึ่งครับ ผมมาแบบ ผมรู้สึกแบบเบื่อวันนั้นมากครับ แล้วผมก็รู้สึกแบบ ไม่อยากทำเลยเลยครับ แต่ผมลืมไปว่าอ๋อมันมีงานวิชานี้อยู่ ผมต้องทำให้ได้ครับ ถ้าผมทำไม่ได้ ผมก็จะไม่มีคะแนนส่วนนี้ครับ ผมก็รู้สึกว่า โอเค อย่างน้อยแบบเราวันนั้นเป็นวันที่ไม่ดีใช่ไหมครับ แล้วพอผมได้ทำงานอันนี้ชิ้นนี้ก็คือเพลง Sad Day นะครับ มันก็ยิ่งทำให้ผมแบบโอ้โหเศร้าเข้าไปใหญ่เลยครับ แล้วก็ยิ่งมันอยู่ทางคีย์ minor ครับ มันก็จะแบบหม่นๆเศร้าๆครับ เนี่ยครับ เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมเกิดเพลง Sad Day ขึ้นมาครับ ซึ่งเป็นเพลงที่โด่งดังของผมมากๆครับ ขอบคุณครับแต่ว่าถ้าแบบมีผิดพลาดประการใดนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าผมขออภัยนะครับ แต่ว่าผมนะตั้งใจสุดๆเลยนะครับ ขอบคุณครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีแบบการอธิบายของเพลงผมเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ตัวอย่างเพลง Sad Day ของผมให้ฟังนะครับ ขอบคุณครับแต่ว่ารอบนี้ผมไปจริงๆแล้ว
สวัสดีครับ ก็ผมก็ขออนุญาตต่อจากต้นคลิปหน่อยนะครับ เรื่องแบบแรงบันดาลใจใช่ไหมครับ มันก็อย่างที่ผมบอกต้นคลิปอะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรมายังไงนะครับ เพลงนี้ถึงเป็นเพลงนี้นะครับ แล้วผมขอเสริมว่าผมทำเพลงนี้ใช่ไหมครับผมก็รู้สึกเศร้ามากครับ เศร้าว่า เอ้ย มันจะผ่านไหม มันจะดูฟังเพราะไหม มันจะดีไหม อะไรเอ่ย แต่อะไรเอ่ย ผมก็เลือกที่จะสู้กับมันครับ สู้ในการที่ผมทำมันออกมาแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกองค์ประกอบของเพลงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ท่านผู้ชมหลายๆท่านที่รออยู่นะครับ ได้ฟังกันนะครับ ก็เรามาพูดชื่อเพลงกันนะครับ ว่าเพลงนี้มันชื่อเพลงว่า Sad Day ครับ ก็ตรงเลยวันที่แย่วันที่เศร้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพลงนี้ครับอยู่ในคีย์ B minor B minor นะครับ ก็มันก็จะมีองค์ประกอบก็คือแบบมีการใส่ non chord cadence นะครับ แล้วการพลิกกลับของคอร์ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรามาเลยครับ เห็นอีกแล้วครับ PT ครับ ก็คือ passing tone นะครับ นี่ครับโน้ตนี่ครับ PT นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีการพลิกกลับนะครับ นี่ E minor พลิกกลับอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วตัวที่2ของ non chord ก็ ANT นะครับ อ่านว่า anticipation นะครับ ก็ถ้าผมออกสำเนียงผิดผมก็ขออภัยนะครับ ผมก็ตั้งใจอ่านอยู่นะสำหรับนี่นะครับ เพลงของผมก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาพันนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมี APT ที่ชื่อว่า accented นะครับ ก็คือ non chord นะครับ นี่ AP นี่ APT นี่ แล้วก็มาถึง cadence นี่นะครับ DC นะครับ cadence แล้วก็มี HC นะครับ นี่ cadence เหมือนกัน half cadence นะครับ HC เราตะกี้นะครับ เราค้างที่ DC นะครับ DC นะครับ ชื่อเต็มก็คือ Deceptive Cadence นะครับ มันก็เป็น cadence แบบอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ HC ก็คืออย่างที่พูดไปว่ามันคือ half cadence นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า DC นะครับ มันก็ต้องแบบคอร์ด 6 ไป 5 จบลง 5 อะไรอย่างงี้นะครับ ส่วน HC นะครับ คอร์ดอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าต้องจบ 5 แล้วก็ห้ามใช้ 6 เด็ดขาดนะครับ พี่น้องครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น non chord tone ที่ชื่อว่า APP นะครับ ก็คือ Appoggiatura นะครับ น่าจะใช่นะครับ ผมก็ดูเอกสารประกอบไปด้วยกับรูปที่อาจารย์เคยขึ้นสไลด์นะครับ หรือผมอ่านผิดอะไรผมก็ขอโทษด้วยนะครับ Appoggiatura น่าจะใช่ครับ อุ๊ย โทษทีครับ แชทเด้งมาครับ ขออภัยนะครับ นี่นะครับ ก็ อุ๊ย ก็จะมีการใส่ ET เข้าไปด้วยนะครับ Escape Tone นะครับ ก็คือ non chord tone เหมือนกัน แล้วก็จะมี CT นะครับ นี่ก็คือ non chord tone เหมือนกันนะครับ Changing tone นะครับ ใช่ครับ หน้าตาของเพลงผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับ เพลงที่มาของเพลง Sad Day นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ท่านผู้ชมผู้ดูไปรับฟังนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าผมก็อาจจะมีอธิบายตะกุกตะกักบ้างนะว่าผมก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดาครับ ผมก็ตั้งใจทำแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปฟังเพลงกันดีกว่าครับ ขอบคุณครับ